โอ้โห เช้านี้น้าเล็กพามาจิบกาแฟจาก ชั้น 5 ของแฟลต 6 เนี่ย วิวสวยๆจากสวนผักคนชั้นสูงฮะ นี่ฮะ สวนผักบนแฟลตฮะชมวิวสวยๆกัน สวัสดีครับเช้าๆกับบรรยากาศสบายๆครับเช้าวันอังคาร บรรยากาศดีมากครับวิวสวยๆเลย วันนี้ พามาที่จุดชมวิวของชั้น 5 ของแฟลต 6 นะ เนี่ย วิวสวยๆสวนป่าตะเคียนแล้วก็โน่นละ ภูเขานะฝั่งของ บ้านฉาง นะ วิวสวยๆเลย ไปชมวิวกันดีกว่า เนี่ยพี่น้องชาวแฟลตเราก็ ปลูกผักไว้เนี่ย บน แฟลตชั้นสูงเลย ชั้น 5 เลย นะก็ได้กินนะเนี่ยหอมแบ่ง เนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลย เนี่ยคนขยันนะ อยู่ที่ไหนก็ลำบาก <laughs> อยู่ที่ไหนก็ต้องหาอะไรทำอยู่เรื่อยๆนะ ไม่ปล่อยให้ เวลาว่างเปล่าไม่ปล่อยให้พื้นที่ว่างเปล่า นะ มาชมวิวกัน เนี่ย สะพานที่น้าเล็ก ไปเดินเป็นประจำ นะวิวสวยๆแบบนี้ เนี่ยคลองของเรา มีดอกไม้สวยๆดอกตะแบกสวยๆนะ นู่นฮะ ต้นมะพร้าวต้นมะขามต้นมะม่วง ตรงนู้นต้นพุทรา นู่นเราก็จะเห็นบ่อน้ำ บ่อใหญ่ของเราโอ้โห วิวสวยฮะนะเหมือนเราอยู่กับธรรมชาติเลยเหมือนเรามาอยู่ในแบบ บ่อน้ำหรือว่าไอ้ แหล่งน้ำกลางป่า เห็นไหมฮะ สดชื่นมาก นี่ให้ดูสวนป่าตะเคียนที่ เราหาเห็ดกัน สีฟ้าๆก็จะเป็นสนามฟุตซอล นะที่เราออกกำลังกาย เนี่ยข้างล่างเนี่ยมีคนวิ่งอยู่นะก็เป็น ลานที่เราออกกำลังกายกลางแจ้งกันนะ มีเครื่องออกกำลังกายกันเพียบเลย มองไกลๆนู่นฮะนะ ภูเขา หมอกจางๆนะ นู่นฮะ เริ่มมีหมอกกันนะ เนี่ยหน้าฝนก็จะเป็นแบบนี้แหละ วันนี้ก็พามาจิบกาแฟแล้วก็ ชมวิวสวยๆจาก ชั้น 5 ของแฟลต 6นะ สำหรับคลิปนี้ก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ